สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Sundae วันนี้มาเล่นเกม คุกกี้ รัน กันนะฮะ วันนี้เราไปเล่น ยุทธการกอบกู้อนาคตกันดีไหม สวัสดีครัวซอง เรื่อย ก็ขี่ยานไป ในโหมดนี้ก็สามารถสุ่มไพ่ได้ด้วย ก็คล้ายๆกับตอนช่วงที่เป็น ช่วงอะไร ช่วงของคุกกี้ ที่ อะไรสักอย่าง ลืมชื่อแล้ว อ๋อ คุกกี้แสงจันทร์ ก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละครับ เป็นแบบจะมีพวกไพ่สุ่ม อันนี้เป็นยุทธการกอบกู้อนาคต อันนี้บินลงต่ำนะฮะ เพราะว่าจะได้ทำลายข้าวของไปด้วยนะ ทำลายไม่ได้ โอเค ไปกันเลยนะฮะ บิน อาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะ จะได้เสียงเกมจะได้ไม่บังเสียงผม เอื้อตาย ฟื้น โอเค เอาละ สกิลรอบสุดท้ายนะ เอื้อ เฮ้ย ลืมบอกเลยนะฮะ ว่าอันนี้เล่นในเครื่องพ่อ ก็จะมีคุกกี้น้อย เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้ เยลลี่ ไม่ใช่ ไอตัวขวดน้ำยายักษ์เนี่ย มันอยู่สูงจัง ดูจากเลือดแล้วน่าจะ ไม่ทันนะฮะ แต่เรายังมีฟื้น 10% นะ บิน เชสช็อกเวลามันบินขึ้น bonus time ก็ดีอยู่นะ มันเก็บด้านหลังให้เราได้ หรือเปล แต่มันเก็บไกลขึ้นนะผมรู้สึก ยังไม่ตายยังไม่ตาย ไม่ทันกระโดดไม่ทัน ที่จริงมันทันนั่นแหละค่ะแต่ผมกดไม่ทัน อย่างนี้ก็ตายพอดีนะ เก็บรางวัล โอ้เพชรเต็ม อะไรอ่ะ อ๋อ ทำอันนี้ ทำ mission กอบ ประดิษฐ์เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ทีมเก่งเบ้าแพ้อยู่เลย สุ่มคุกกี้ก็มีให้สุ่ม ผลิตไอเทมขยายร่าง คุณสถานมากขึ้น เพิ่มความเร็วพื้นฐาน ก็เราก็เอาเข็มทิศสวงสวรรค์ ไว้เหมือนเดิมฮะมันจะได้ซุปเปอร์ดู นี่ไง ม้ากระโดดม้ากระดก เราเล่นตัวอะไรดี ชูครีมไหม ไม่ เอา ก็ เอ็กน็อกก่อน เอาเป็น โดนัท ไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่มีสัตว์เลี้ยง เอาสัตว์เลี้ยงเยติมาใช่ดิ เอาเยติมาเล่นก่อนนะ ที่ผัด2ซินนามอน ละกัน วิ่งไป ไปไปไปวีวีวี ทำไม กี้โดนัทไปเลย กี้โดนัทมีความสามารถ ก็คือสามารถอันนี้ได้นะ สามารถปล่อยลำแสงและกิ้งได้ ลำแสงจะทำให้เยลลี่ปกติกลายเป็นเยลลี่โดนัทนะฮะ ปล่อยรีบปล่อย กระโดดกระโดดกระโดดแล้วตัวยังใหญ่เลย เมื่อกี้คือแบบตัวใหญ่มากเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บกระโดดกระโดด คุกกี้โดนัทผมก็ว่าปกติมันก็ตัวดูใหญ่กว่าคุกกี้ปกติอยู่แล้วนะ พอขยายร่างทีนี่ใหญ่มากแบบทะลุแมปไปแล้วอะ เอื้อ ชน ตาย ต่อไปซินนามอนนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีฟื้นอีก ทำลายทำลายทำลาย แล้วก็เสกกระโดด ไปด้วย มันจะได้เสกลูกบอลออกมา โอเคฟรีซก่อนตายเกือ148ทำไมน้อยกว่าเดิมอีก ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ นี่ ยังไม่ ก็ เอาเก็บของมาก่อน สำหรับใครที่อยากเข้ากิลด์ผมฮะ ก็เข้ามาได้เลย ให้ search ว่า Sundae YT นะฮะ เรามาเล่นแรนดอมกันดีกว่า เดี๋ยวเรารอคนได้ก่อน เดี๋ยวทำไมมันมีคุกกี้ผู้กล้าหาญด้วย สุ่ม เช็คช็อก เช็คช็อกผัดหนึ่ง มีแค่เราสองตัวก็พอ บอกเลยว่า คะแนนน้อยแน่นอน เก็บเลือดมา กระโดดต่อย แล้วสัตว์เลี้ยงนี่เป็นสัตว์เลี้ยงของโสมด้วยนะฮะ โอเค เฮดช็อปก็เราก็ จะปล่อยไป เรื่อยๆแล้วกัน ถ้าหลอดเต็มก็ปล่อยเลย ก็ระวังเลเซอร์ แต่แน่นอนฮะเลเซอร์ทำอะไรเราไม่ได้ โอเค บินเลย อันนี้ขึ้นด้านบนนะฮะ แม้แต่จะเห็นเป็นเหรียญนะ เพราะว่าด้านบนนี้มีหมีลุงเยอะมากเลย เก็บให้หมดเลย เมื่อกี้มีอาการบั๊กด้วย บอกเลยคุกกี้กับ สมบัติ คือแบบไม่เข้ากันสุดๆอะ สมบัติเป็นสายทำลาย มันมีคาถาแม่มดนะฮะ แต่ยังดีที่มีอันนี้อยู่นะ มีไดนาไมต์ ยังไม่ตาย ตายแล้ว พุ่งไปนะ ตายเสร็จก็ ต่อไปน้องไทม์ น้องไทม์เห็นว่าวันที่ 14 นี้เขา จะปรับ อันนี้นะเขาจะปรับทำให้ มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็เก่งขึ้น แต่ตอนนี้ก็มี skin แล้วนะ แต่อยากให้ทางเกมคุกกี้รันเขาปรับอันนี้มาก ปรับคุกกี้ต้นไม้พันปี ต้นไม้พันปีนะ ตั้งแต่เกมเปิดมาเป็นคุกกี้ที่เก่าแก่ที่สุดนะ ตายนะ เมื่อกี้น้องไทม์เราตกโลกไปด้วยนะ ได้212 ล้าน 212 อันดับ 9ดูเหมือนคนอันดับ 10เขาก็เล่น random set เหมือนเราแฮะ โอ้โห เรายังแพ้แม่มดเลย ไหนดูสิ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสถิติสูงสุดดินแดนหนึ่ง ไม่มีอะไรให้เลย ไหนดูสิ โอ้ พวกเราแพ้เอ็กน็อก เอ็กน็อกมาแรงมากเลย ขนาดเซต random set ก็ยังเอาชนะคุกกี้นางฟ้าทะเลได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เราคงน่าจะได้อันดับ 9